ยันไม่เกี่ยวข้อง คุณชายอดัมเตือนหลังมีคนแอบอ้างชื่อท่านมุ้ยข่มขู่คุกคามคนอื่น เรียกว่าต้องรีบออกมาโพสต์เตือนเป็นการด่วนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณชายอดัม หลังมีคนแอบอ้างชื่อหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม หรือท่านมุ้ยไปข่มขู่คุกคามผู้อื่น ลั่นถ้ายังไม่หยุดอาจจะใช้อำนาจทางกฎหมายในการจัดการ โดยคุณชายอดัมโพสต์ข้อความว่า จากเหตุการณ์ที่มีคนแอบอ้างชื่อท่านพ่อผมในการข่มขู่คุกคามผู้อื่น เพื่อผลส่วนบางอย่างไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ทางผมได้รับหลักฐานจากผู้ได้รับผลกระทบ และได้ทำการชี้แจงไปแล้วว่าทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ และได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แอบอ้างดังกล่าวนี้ด้วย ทางผมและครอบครัวขอเรียนว่าท่านพ่อนั้นปัจจุบันหยุดทำงาน และอาศัยพักผ่อนอยู่ที่บ้านและต้องทำการรักษา โดยการฟอกไต สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ รวมถึงใช้เวลาในการรักษาสุขภาพร่างกาย ดังนั้นจึงไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับใครอีก ในเรื่องการทำงานหรือเรื่องใดๆก็ตามครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ชื่อครอบครัวของผม ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ในอนาคตทางผมจะขอใช้อำนาจทางกฎหมายในการจัดการเพื่อปกป้องครอบครัวของผมนะครับ จึงเรียนมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน